หนึ่งสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนที่จะเริ่มทำธุรกิจครับ หลายๆคนอาจจะมีความคิดริเริ่มที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ แต่หนึ่งสิ่งเลยนะครับที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำธุรกิจนั้นนะครับ หลายๆคนมีความคิดที่จะทำธุรกิจเพราะว่าอยากรวยนะครับ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ อยากมีฐานะในการเงินมากขึ้น มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ประสบธุรประสบความสำเร็จกับชีวิตนั่นเองนะครับ จึงมีความคิดริเริ่มที่จะเป็นเจ้าของอ่าธุรกิจหรือเป็นนายตัวเองนะครับ แต่หนึ่งสิ่งนะครับที่เราควรเข้าใจหรือเราต้องรู้ก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำธุรกิจนั้นนะครับอ่าเราต้องรู้ก่อนว่าการที่เราจะเริ่มทำธุรกิจนั้นนะครับ ธุรกิจคุณไปช่วยแก้ไขปัญหา หรือไปให้คุณค่ากับใครบ้างนะครับ หรือไปให้ประโยชน์กับใครบ้างนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่การทำธุรกิจนั้นนะครับ ที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขจะมาจาก passion นะครับ หรือ passion จากการมีความเมตตากรุณา หรือการอยากแก้ปัญหาหรือการให้นั่นเองนะครับ เริ่มต้นเลยคุณต้องมีใจเริ่มต้นในการที่คิดทำธุรกิจเนี่ยนะครับ คือการที่คุณอยากจะออกมาให้อะไรกับโลกใบนี้หรือประเทศนี้นะครับ หรือในที่ที่ที่คุณอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น ใจที่เราสามารถที่จะได้รันธุรกิจไปได้โดยที่มีความสุขนะครับ แล้วก็มี passion แล้วก็มีความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามา เพราะว่าอะไรที่เราทำจาก ใจเริ่มต้นที่มีความสุข จากการให้ไม่ได้หวัง ไปกอบโกยหรือมีความโลภมีกิเลสเป็นตัวตั้งนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เราทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีความสุขกับชีวิตได้ง่ายๆนะครับ อีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่สามารถเอาไปใช้กันได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมไดหมอประกันภัยหรือโค้ชไดสอนรวยด้วยธรรมะ วันนี้ ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ไม่ใช่แค่ดี แต่ขอให้เป็นวันที่โคตรดีครับ สวัสดีครับ